สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนพี่น้องมองบ้านเมืองครับวันนี้ผมมีโอกาสลงพื้นที่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแน่นอนครับที่พื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ถ้าเกิดพูดถึงของกินขึ้นชื่อนะฮะก็เป็นผลผลิตจากทางด้านของการเกษตรนี่แหละครับไม่ว่าเป็นทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลอันนี้ขึ้นชื่อเลยนะฮะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้งครับเมื่อประมาณย้อนกลับไปสักประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเผาไหม้สวนทุเรียนนะครับที่เป็นไฟลุกลามจากการเผาพื้นที่การเกษตรด้านข้างเนี่ยแล้วก็ลามมาส่งผลสร้างความเสียหายครับนอกจากจะเป็นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางการเกษตรแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของปัญหาหมอกควันและไฟป่าสาเหตุส่วนหนึ่งครับก็มาจากน้ำมือมนุษย์จากพื้นที่ทางการเกษตรนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูกันที่ว่าในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับเขามีแนวทางในการรณรงค์ส่งเสริมการลดเผาในพื้นที่ทางการเกษตรอย่างไรบ้างรวมถึงในภัยแล้งเนี่ยนะครับเขาเตรียมรับมืออย่างไรในการส่งเสริมการปลูกพืชการงดปลูกบางชนิดเน้นปลูกพืชอะไรบ้างในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงแรกเลยนะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของหัวหน้ากลุ่มนะฮะเป็นท่านหัวหน้าประสิทธิ์สว่างมณีเจริญครับหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งตอนนี้ท่านเนี่ยก็อยู่กับเรากันแล้วนะครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับท่านว่าในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยก็มีการทำการเกษตรประมาณร้อยละเท่าไหร่ครับเกิดเทียบพื้นที่ทั้งหมดละ
ครับ ครับ อ๋อ จาก 80% ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
80% เลยส่วนมากเป็นอะไรบ้างฮะ
ครับ เป็นนาข้าวข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีสวนทุเรียน 30,000 กว่าไร่นะ
โอ้ส่วนทุเรียนนี่ก็คือ 30,000 กว่าไร่เลยอย่างทุเรียนนะครับส่วนมากในพื้นที่ไหนฮะ
ครับ ครับผม พื้นที่อำเภอลับแลนะครับอำเภอเมือง2ตำบลและอำเภอท่าปาบางส่วนแต่ส่วนมากก็อยู่ที่ลับแลครับ
ครับ อย่างวันนี้เองเนี่ย ครับวันนี้เองเนี่ยนะครับที่รายการของเรามาพูดคุยกันเนี่ยเราก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอลับแลเนาะ
ครับ
ซึ่งบริเวณส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เขานิยมที่จะปลูกทุเรียนกันแล้ว
ครับ
แน่นอนครับว่าพูดถึงทุเรียนก็ต้องหลงลับแลหลินลับแล
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือมีข่าวที่ว่ามีสวนทุเรียนเนี่ยได้ถูกเผาไหม้ไป
ครับ ครับ
จากการเผาพื้นที่ในการเกษตรแล้วก็ลุกลามมา
ครับ ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของการเผาพื้นที่ทางการเกษตรเราพบปัญหานี้มากน้อยขนาดไหนครับในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราฮะ
พื้นที่การเผาส่วนมากจะพบในพื้นที่แปลงนานะครับ
ครับ
แต่พื้นที่ในสวนทุเรียนนี่ก็คงเกิดจากการที่เขาจะจุดเผาแปลงข้างเคียงและลามเข้าไป ซึ่งมันเกิดเมื่อย้อนหลังไปมา3 ปีก็ไม่มากนะครับ
ครับผม
เพราะเขามีการอพปรแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลเขา อบต.ออกไปดับทันครับ
อืม ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยต้นตอก็คือมาจากนาข้าว
นาข้าว
หลังฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็จะมาเผากันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
สาเหตุอะไรครับทำไมเขาถึงนิยมเหลือเกินที่ก่อนหน้าเนี้ยชอบเผาพื้นที่ทางการเกษตรนาข้าวหลังจากการเก็บเกี่ยวอะครับ
สาเหตุก็คือว่าคนที่ทำนาเนี่ยเขาจะเร่งทำนาให้ได้หลายรอบ
อืม
แต่ถ้าเป็นเจ้าของนานี่เขาจะไม่ค่อยเผาเขาก็เก็บฟางอัดฟางไว้แล้วก็ ใช้การไถกบตอซังแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับส่วนมากคนที่เช่าเนี่ยเขาจะเร่งเพราะว่า
ครับผม
ค่าข้าวเกี่ยว ได้สักอาทิตย์เขาก็รีบเผาละเพราะว่ามันจะได้เตรียมดินได้ทันแล้วก็
อืม
จำนวนรอบการปลูกข้าวจะได้มากขึ้นเพราะคุ้มกับค่าเช่า
ครับ อืม
หนึ่งไร่เนี่ยจะทำประมาณ3รอบต่อปีนะครับ
ครับผม
แต่เป็นคนเช่านะแต่ถ้าเป็นเจ้าของนาเขาทำแค่2รอบ
ครับผม อืม แล้วอย่างในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ทำนาข้าวนะครับส่วนใหญ่อยู่ในอำเภออะไรครับ
ส่วนมากก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองตอนพิชัย
ครับผม
ทองสายขันแล้วก็ลับแลบางส่วน
อืมครับผมแล้วพอมันมีปัญหาในเรื่องของการเผาเราสำรวจแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับรอบข้างบ้างไหมครับสิ่งแวดล้อมที่เคยมีกระแสข่าวหรือมีชาวบ้านมาร้องเรียนคนในพื้นที่มาร้องเรียนอย่างเงี้ยครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่อง PM2 เนาะ
อาครับ
ปัญหาฝุ่นควันเนี่ยแล้วก็ความร้อน ซึ่งมันก็ทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ย เสียไปแล้วก็มีกลิ่นควันซึ่งทางผู้ว่าการจังหวัดในผลดำทำก็
อืม
มีการรณรงค์ว่าห้ามเผาในช่วงตั้งแต่วันที่1 มกราคมถึง 30 เมษายนเนี่ย
ครับผม 1มกราคมถึง 30เมษายนก็คือจะเป็นช่วงที่เราพบการเผามากที่สุดแล้วมันก็เป็นช่วงของหน้าแล้งด้วยนะท่าน
30 เมษายนครับผม ครับผม นั่นแหละแต่ว่า
อืม
ท่านผู้ว่ามีนโยบายให้ทางหน่วยงานปกครองตำรวจเนี่ยดำเนินคดีครับ
ครับผม
ตามพรบของสิ่งแวดล้อม
อืมแล้วพอยิ่งแล้งเนี่ยก็คืออย่างข่าวที่เราเคยได้รับทราบกันการเผาไหม้พื้นที่ของสวนทุเรียนเนี่ยก็มาหน้าแล้งนี่แหละ
ครับ ครับ
คือเผาพื้นที่ของตัวเองแต่ปรากฏว่าควบคุมไฟไม่อยู่
ครับ
มันลามเร็วใช่ไหมครับก็ไปเผาพื้นที่อื่นทำให้ได้รับความเสียหายโอ้โฮตอนนั้นก็หลายสิบล้านเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผมประมาณ 30 ไร่ครับ
สำหรับพื้นที่ 30ไร่เลยนะตอนนั้นนะครับคราวนี้เองครับเราเคยมีบทเรียนแล้วในเรื่องกรณีนี้รวมทั้งการที่ทางจังหวัดเองนำโดยท่านผู้ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราอะครับมีแนวทางการดำเนินงานในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับ
อ๋อสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ <coughs> มีการประชุมอบรมให้ความรู้เรื่องรณรงค์ไม่เผานะ
ครับ
เป็นกลุ่มใหม่กลุ่มนำร่องกลุ่มเก่าเลยเนี่ยแล้วก็เน้นเขาใช้เครื่องอัดฟางเก็บฟางไว้นะฮะไปเลี้ยงสัตว์แล้วก็ใช้สำหรับ
อืม
ปลูกหอมปลูกกระเทียมเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม
ก็จะลดการเผาได้เยอะนะซึ่งตอนนี้มันมีมาตรการการป้องกันก็คือว่าให้ทางฝ่ายปกครองเนี่ยไปเข้มงวดทางกำนันผู้ใหญ่บ้านประกาศเชิญชวนแล้วก็คนใน ดำเนินการก็จะจับปรับแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมาย
อืม ครับผมก็คือนี้เป็นแผนการคือระดับจังหวัดเลย
ครับ ครับผม
ที่เข้ามาร่วมมือกันอย่างของสำนักงานเกษตรเองเนี่ยก็ไปสนับสนุนในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากฟางข้าวใช่ไหมฮะแทนที่ฟางข้าวเหล่านี้พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านเกษตรกรชาวนาเอาไปเผากันแต่อันนี้เราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้มาเอา
ครับ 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 เขาอัดเป็นก้อนฟาง
อัดเป็นก้อน
ฟ่อน
อันนี้เราไปส่งเสริมได้รับงบประมาณอะไรยังไงมาจากไหนบ้างฮะ
อ๋อก็ใช้งบประมาณของจังหวัด งบประมาณของท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาจะใช้ซื้อเครื่องจากประมาณ
อืม
3-4 แสนบาทต่อกลุ่มเนาะแล้วก็เขาอัดแล้วก็ขาย
อืม ครับ
ซึ่งมันมีตลาดซื้ออยู่ที่น้ำอ่างนะเรียกตลาดโคกระบือเนาะเขาก็ได้ขายก้อนละ
ครับผม ครับ
20-30 บาท
แล้วอย่างนี้คือพอเราอัดเป็นก้อนแล้วเนี่ยเขาเอาไปต่อยอดทำเป็นอะไรกันบ้างอะครับ
อ๋อก็ส่วนมากจะไปเลี้ยงสัตว์อันที่สองก็ไปเพาะเห็ดอันที่สามก็ไปปลูกพืชก็คือ
อืม
เอาไปคุมหน้าแปลงของหอมกระเทียมครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันก็ขายได้ทั่วเพราะว่า จังหวัดอื่นที่มีนาไม่มากเขาก็มาซื้ออย่างจังหวัด
อืม
แพร่น่าน
ครับ
เชียงรายเชียงใหม่นะครับแล้วก็อีสานบางส่วน
อืม
อย่างเมืองเลยนะครับหนองบัวลำพูที่เขาเลี้ยงสัตว์เยอะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่เขาให้เกษตรกรเนี่ย เอาฟางแทนที่จะไปเผาเนี่ยนะครับ เอามาต่อยอดแล้วก็ได้รายได้ด้วย
ครับ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งหมดครับเราสามารถลดปัญหาการเผาพื้นที่ทางการเกษตรได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ ตอนนี้รณรงค์ก็คือเกษตรกรต้องให้ความร่วมมือด้วยเนาะ ก็จากเดิมซึ่งเขาไม่เคยทำนะครับตอนนั้นก็คิดว่ามันลดลงประมาณสัก 60% ละนะครับก็ยังมีบางส่วนที่เขายังเผาที่
ครับผม
ยังใช้ประโยชน์ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งเราก็เข้าไปรณรงค์ว่ากลุ่มคนจำนวนส่วนน้อยเนี่ยเขาก็ยังเร่งทำนาเพราะว่า
อืม ครับ
เขามีนาแล้วเขาจะต้องปลูกข้าวแต่ว่าตอนนี้เราก็มีโครงการส่งเสริมปลูกข้าวโพดแล้วก็ ถั่วเหลืองซึ่งใช้น้ำน้อยนะซึ่งเป็นโครงการของกรมส่งเสริมแล้วก็กระทรวงเกษตร
อืม ครับผม
นะครับ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับในเรื่องของการรณรงค์ลดเผาพื้นที่ทางการเกษตรนะครับโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันต่อนะครับว่าคราวนี้เองเนี่ยผลเสียจากการเกิดขึ้นจากการเผาพื้นที่ทางการเกษตรจะเป็นอย่างไรกันบ้างและเราจะมีแนวทางอย่างไรนะครับที่จะเข้าไปฟื้นฟูพื้นที่เหล่านั้นให้กลับมาสามารถมีคุณภาพแล้วก็ปลูกพืชต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ขอบคุณหัวหน้าเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับผมครับครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับเรื่องของ ผลเสียนะฮะกับการเผาพื้นที่ทางการเกษตรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของว่าที่ร้อยตรีปกรณ์คลังประหลนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงแนวทางการรณรงค์
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไปแล้ว
ครับ
คราวนี้เองเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับเขาได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ถ้าเขาเผา พื้นที่ทางการเกษตรแน่นอนเนี่ยว่าการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยเมื่อเผาเนี่ยทุกอย่างมันเร็วไปหมดแหละ
ครับ
ที่จะเตรียมเพื่อที่จะมาปลูก
ครับ
ในฤดูกาลต่อไป เผาแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน
ครับ
เร็วด้วยแต่ผลเสีย
เร็วด้วย ครับ
มันกลับมาอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะแล้วก็กว่าจะฟื้นฟูก็ใช้เวลานานด้วย
ครับ ครับ
ผลเสียอะไรบ้างครับกับการเผาพื้นที่ทางการเกษตร
อย่างแรกเลยนะครับผลเสียก็คือ ทำลายอินทรีย์วัตถุในดินเนาะ
อืม
ทำลายอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็ทำลาย สิ่งมีชีวิตในดินนะครับ
ครับครับ
ที่เป็นประโยชน์ในดินเนาะแล้วก็
คืออย่างนี้ปกติให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าในดินเนี่ยในการปลูกแต่ละครั้งเนี่ย ที่พืชเจริญเติบโตงอกงามได้
ครับ
เพราะดินเขามีคุณค่าทางอาหารใช่ไหมครับมีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพืชด้วย
ครับมี ครับ ครับ
พอเจอความร้อนไปเนี่ย
ครับ
แน่นอนสิ่งเหล่านี้ก็คือตายไปหมดเลย
ตายหมดเลยอย่างเช่นจุลินทรีย์ในดินนะที่เป็นประโยชน์ในดินแล้วก็ศัตรูธรรมชาติเนาะ
อืม ครับ
ตัวห้ามตัวเบียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นผลเสียหลักๆครับผม
อืม ครับผม ก็ทำให้แร่ธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้สูญเสียไป
ครับ สูญเสียไปด้วยครับ
นะฮะแค่เพียงแค่เจอความร้อน
ครับ
นะฮะคราวนี้เองเนี่ยพอ สูญเสียไปอย่างเงี้ยมันส่งผลอะไรยังไงบ้างครับกับการที่จะปลูกพืชต่อไปอะฮะ
จะปลูกพืชต่อไปก็ต้องบำรุงดินเนาะ
อืม
ทีนี้เราต้องกลับมาบำรุงดินก็ต้องมาใช้ปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็คือถ่านไบโอชาชีวภาพถ่านชีวภาพเนี่ยในการปรับปรุงดินเหมือนกันนะครับ
อืม ครับผมอันนี้คือเป็นแนวทางการใช้
เป็นแนวทาง
เรียกว่าของอินทรีย์ธรรมชาติ
ใช่
แต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยภาพสะท้อนที่เราได้เห็นกันเลยก็คือว่า เมื่อเกษตรกรเขาเผาพื้นที่ทางการเกษตรไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
พอจะเริ่มต้นฤดูเพาะปลูกกันใหม่เนี่ยปรากฏว่าเขาก็ไปใช้พวกสารเคมี
สารเคมี
ที่เข้ามาและก็ต้องยิ่งใช้มากใช้เพิ่มเพราะสารอาหารทางธรรมชาติเนี่ยมันได้สูญเสียไปมันได้หายไป
สูญเสียไปแล้วครับ
อันนี้มันก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาเพิ่มต้นทุนมาด้วยใช่ไหมฮะ
เพิ่มต้นทุนครับใช่ครับ
อืม
คือเกษตรกรอย่างแรกก็ต้องเข้าใจก่อนเนาะเข้าใจในเรื่องของตัวนี้เราถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่มันจะรักษา
ครับ
รักษาไอ้พวกนี้สิ่งมีชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ในระบบนิเวศของมันให้มันอยู่ได้นะครับให้มัน
อืม อืมครับ
ปลูกพืชอะไรพวกนี้มันก็จะได้มีคุณค่าทางอาหารในดินอย่างเงี้ยครับช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีประมาณนี้ครับ
อืม ครับผมคราวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรเขาต้องการที่จะมาปรับปรุงบำรุงดินแล้วล่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฉันอาจจะเคยเผาไปเหมือนทำพลาดไปนั่นแหละนะครับคราวนี้จะเริ่มกลับมาบำรุงดินที่เคยเผาไปเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นอย่างไรฮะ
ครับ ครับ เริ่มต้นยังไงก็ต้องเนี่ยบำรุงอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราต้องใช้อาจจะต้อง ปลูกพืชคลุมดินก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม เช่นอะไรบ้างครับ
พืชอายุน้อยเนาะไออย่างเช่นถั่ว
อืมครับ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับ
คือให้แร่ธาตุในดินก่อน
ครับ
ปลูกพืชคลุมดินจากนั้นอย่างไรต่อครับ
แล้วก็ปลูกพืชคลุมดินเนาะแล้วก็ ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์อะไรเนี่ยต้องเสริมเข้าไปครับ
ครับ อืม ครับ ในเรื่องข้อมูลต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรเขาสนใจเขาสามารถเข้ามาปรึกษาที่สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ก็จะมีเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนว่าสูญเสียอะไรยังไงบ้างแนวทางการฟื้นฟูซึ่งแนวทางที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเราเน้นในเรื่องของธรรมชาติ
ครับ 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 ครับ
เพราะด้วยความเพื่อเป็นความยั่งยืนมากกว่ากับการที่จะใช้สารเคมีต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
คราวนี้เองทราบว่าเราได้มีนวัตกรรมมาด้วยใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการลดการเผาการนำเศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ย
ครับ ครับ
แทนที่เขาจะเอาไปเผากันน่ะเอากลับมาทำให้เกิดประโยชน์คืออะไรครับ
คือเราใช้ถ่านชีวภาพเนาะ
เป็นยังไงครับ
ถ่านชีวภาพเนี่ยคือเราต้องยอมรับก่อนว่าการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเผา
อืม ครับ
ถูกต้องไหมครับทีนี้การเผาเราจะเผายังไงให้มันมีกระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ เราก็ได้ใช้ถ่านชีวภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
คือแนวคิดจริงๆแล้วก็มาจากสามหน่วยงานเนาะหน่วยงานทางจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ทาง
ครับ
หน่วยงานภาคการศึกษาก็คือของ ราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับทางของศูนย์วิทย์แล้วก็อีกอันนึงก็คือเกษตรกรเป็นเกษตรกรต้นแบบของเรานะครับแนวคิดนี้นะครับก็จะได้รับงบประมาณจากของวช.นะครับวิจัยแห่งชาติเนาะทางราชภัฏเขาก็เป็นต้นเรื่องเนาะดำเนินการเรื่องตรงนี้นะครับทีนี้เกษตรก็เห็นแนวทางตรงนี้นะครับก็เอานำตรงนี้มาขยายผลนะครับมาใช้มาส่งเสริมให้เกษตรกรใช้นะครับ
ครับ อืม ครับ อืมๆ ครับ ครับผม
ทีนี้กระบวนการของถ่านชีวภาพเนี่ย มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงเนาะก็คือว่ามันเป็นกระบวนการเผามันอยู่ที่กระบวนการเผา500ถึง
อืม ครับ
1,000 องศานะครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเผาเนี่ย มันจะไม่เกิดควันนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประโยชน์ก็คือ
อืมๆ
ช่วยกักเก็บธาตุอาหารในดินปรับปรุงดินนะครับปรับค่า
อืม
pH ในดิน
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงกักเก็บคาร์บอนนะครับเป็นเรื่องของในเรื่องของโลกลดโลกร้อนนะครับ
ครับผมคือยังไงครับคือหมายถึงว่าเราเอาเศษวัสดุทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
เอามาเผาด้วยอุณหภูมิที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ใช่ ใช่ใช่
ต้องเป็นเตาเผาโดยเฉพาะเลยไหมครับ
เตาเผาจริงๆมันมีหลายแบบนะครับ
ครับ
เตาที่ทำอยู่กันเองได้ก็คือเตา200ลิตรแล้วก็เตาข้างในเป็นเตา100ลิตรอย่างเงี้ยอันนั้นจะเป็นลักษณะของการอบเนาะ
ครับผม อา ครับ
อันนั้นอีกแบบนึงแต่ที่เราใช้เนี่ยของที่
ครับ
พี่ชัยพลเขาใช้นี่เป็นเตาแบบเตาทรงกลวยนะครับ
อืม ครับ
ในสากลเขาเรียกเตาคอนติกิ
ครับ
นะครับเตาแบบนี้นะครับ
ก็เอาเศษวัสดุเนี่ยเข้าไปเผาในเตาเผาใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไรครับ
ครับใช่ครับ จริงๆกระบวนการเผาเนี่ย2-3 ชั่วโมง
ครับผม
ก็น่าจะได้ละ
ได้ออกมาเป็นถ่าน
นะได้ออกมาเป็นถ่าน
และถ่านนี้เอาไปทำประโยชน์ยังไงต่อครับ
ถ่านตรงนี้นะครับก็เน้นในเรื่องของการใช้ปรับปรุงบำรุงดิน
อ๋อ
อันนี้เป็นหลัก ใช่
คือ อย่างนี้ฮะถ่านตัวเนี้ยที่เป็นนวัตกรรมด้านนี้เนี่ย
ใช่
ไม่ได้เอาเป็นถ่านหุงต้มอะไรตามบ้านเรือนนะครับ
ไม่ ครับ ครับ
แต่ถ่านตัวเนี้ยก็เอากลับไปเป็นสารอาหาร
สารอาหารใช่
บำรุงดิน คือเราเอาถ่านตรงนี้เข้าไปครับไปไถกลบหรือว่าอย่างไงฮะ
ไปผสมปุ๋ยหมักก็ได้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้แล้วก็ใส่ในโรยในโคนต้น
อืมครับ ครับผม
นะครับที่นิยมใช้กันก็คือรองก้นหลุม
อืม
เวลาปลูกพืชนะครับเพราะว่าคุณสมบัติตรงนี้มันเก็บความชื้นแล้วก็ดึงธาตุอาหารได้ดีเนาะ
ครับ ครับผม อ่า แล้วเป็นไงบ้างครับพอเกษตรกรเขาเอาไปใช้แล้วเนี่ยฮะ
ก็ได้ผลตอบรับดีนะครับเพราะว่าอย่างปีก่อนเนี่ยปี663เนี่ยเกิดกรณีเรื่องของภัยแล้งอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ
ครับ ครับผม อืม
เพราะว่ามันมีคุณสมบัติเนาะอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็
อ๋อ
ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีด้วยนะครับตอนนี้
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆนะครับที่ทางด้านของสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเขาได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็คิดค้นตัวนี้มาก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยลดการเผาด้วยนำเศษวัสดุการเกษตรเนี่ยมาทำเป็นถ่านเมื่อได้ถ่านแล้วเนี่ยก็เอากลับไปบำรุงในสวนในไร่ของเขานี่แหละก่อเกิดประโยชน์มากๆเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ครับในภัยแล้งเนี่ยแน่นอนครับว่านอกจากในเรื่องของการลดเผาต่างๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยและก็งดการปลูกพืชบางชนิดด้วยเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อครับ
ครับ ไปบำรุงดิน ครับ ครับ
มาดูกันในเรื่องของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยกันบ้างนะครับโดยทางด้านของหัวหน้าเจริญสอนสิรินะครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการพัฒนาการผลิตเนี่ยก็จะมาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องนี้หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าครับในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ภัยแล้งพื้นที่การเกษตรเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับในปีที่ผ่านๆมา
ครับสำหรับในปี 2564/65 นะฮะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยจังหวัดอุตรดิตถ์เราถือว่าโชคดีไม่ค่อยแล้งเท่าไหร่
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เรานะมีน้อย
ครับ อืม
นะครับแต่พื้นที่ทำการเกษตรในหลังฤดูทำนาเนี่ย ของอุตรดิตถ์เราเนี่ย ส่วนมากจะทำนาเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับประมาณเกือบ 200,000 ไร่
อืม
อันนี้ครับคือทำให้มีปัญหาที่เราคาดว่า น้ำในนาจะไม่เพียงพอ
ครับผม
นะครับ
แน่นอนว่าการทำนาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้ใช้น้ำค่อนข้างเยอะ
เนื่องจาก ครับเยอะครับ
แล้วปีนี้สถานการณ์นะครับน้ำในเขื่อนสิริกิติ์ค่อนข้างที่จะน้อย อย่างนี้เองเนี่ยทางสำนักงานเกษตรเนี่ยเรามีแผนงานการรณรงค์การวางแผนอย่างไรบ้างในเรื่องนี้ครับ
ครับก็ ร่วมกับหน่วยงานทุกหน่วยในสังกัดกระทรวงเกษตรนะครับโดยเฉพาะชลประทานจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
วางแผนกันในการปลูกพืชแล้วก็ประชาสัมพันธ์เต็มที่ครับว่าไม่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำนานะครับแล้วก็หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยซึ่งทางราชการเราก็ ส่งเสริมกันอยู่นะครับณตอนนี้พื้นที่ทำนาเราก็ ประชาสัมพันธ์เต็มที่แต่พี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าน้ำมันผ่านหน้าบ้านของเรา
อืม
นะครับเขาเห็นน้ำ
คือณตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ยังเห็นว่าเฮ้ยมันยังมีน้ำอยู่นะ
ครับผม
ทำไมไม่ให้เขาทำนาต่อไปทำไมต้องมางดด้วย
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือน้ำในอ่างใหญ่ๆอย่างเขื่อนเนี่ยมันมีน้อย
ครับ
นะครับถ้าเกิดหลังจากนี้ไปเขาเริ่มปลูกนะตอนนี้โอเคยังเห็นน้ำอยู่แต่หลังจากนี้ไป 2-3 เดือนเนี่ยน้ำมันไม่พอแน่ๆ
ใช่ครับ
อืม
ครับเพราะนั้นทางราชการเราก็พยายามส่งเสริมว่าฉะนั้นเอาพืชตัวไหนที่ไปปลูกแทนนาปรังแล้วได้ผลตอบแทนสูงนะครับและใช้น้ำน้อยทางกรมส่งเสริมการเกษตรเราก็มีโครงการส่งเสริมการปลูกพืช
ครับ
หลากหลาย
อืม
นะครับหลังฤดูทำนาปรัง
ครับ
พืชหลากหลายนี่ก็เป็นพืชที่อายุไม่เกิน120วันนะฮะเราก็จะมีโครงการที่จะสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้พี่น้องเกษตรกร แต่โครงการเราก็เพียงแต่ว่าเป็นจุดแบบ ประกายให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบว่าอ๋อใช้พืชตัวนี้ทดแทนนะจะสร้างรายได้ดี
อืมครับ
ก็มีไม่มากครับปีหนึ่งอย่างปีนี้เรามีพื้นที่แค่80ไร่ที่จะให้เป็นจุดนำร่อง
อืมครับผมก็คือเราให้เกษตรกรเนี่ยที่เคยทำนา
นะครับ
ตอนนี้งดการทำนาปรังก่อนนะฮะ
ครับ
คือต้องอธิบายอย่างนี้คือหลายคนยังอาจจะไม่เข้าใจการทำนาเนี่ยในรอบหนึ่งเขาทำกี่เดือนครับท่าน
อ๋อรอบหนึ่งก็ประมาณ120วันใช่ไหมครับอายุข้าวก็
ครับ 4 เดือนประมาณนั้น
4เดือนประมาณนี้ครับ
พอจบฤดูไปเนี่ยนะฮะถ้าเกิดทำปีหนึ่งต่อครั้งเนี่ยเขาเรียกว่านาปีนะฮะแต่ถ้าเกิดจะทำต่อเขาเรียกว่านาปรัง
ครับ ใช่
การทำนาแต่ละครั้งใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับและนาปรังส่วนมากเนี่ยเขาจะทำกันในฤดูแล้งเนี่ยแหละนะฮะแต่ถ้าเกิดพื้นที่ไหนที่น้ำน้อยคาดการณ์แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะสอนงดการทำนาปรังไปก่อน
ครับ ครับผม
แล้วก็หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยในระยะ120วันที่สามารถจะเก็บผลผลิตได้
ครับ
เช่นอะไรบ้างครับที่เราจะมาส่งเสริมให้เกษตรกรเขาได้ปลูกกันนะฮะ
ณตอนนี้นะครับเราก็มีการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
นะครับอันดับหนึ่งละเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็รองลงไปก็เป็นถั่วเหลือง
ครับ
นะครับที่จะเห็นปลูกอยู่ส่วนมากอยู่ที่แถบอำเภอพิชัยซึ่งเป็นเขตทำนาปรังเยอะ แล้วก็ในเขตอำเภอเมืองก็จะเป็นถั่วลิสง
ครับ อืม
นะครับรวมทั้งพืชผัก
ครับ
นะครับณตอนนี้เราก็จะมีพืชหลากหลายทุกชนิดที่พี่น้องเกษตรกร ปลูกแล้วได้ผลตอบแทน คิดว่าน่าจะดีกว่านาปรังเพราะว่า ผลผลิตข้าวเนี่ยเวลามันออกไปเยอะๆเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงจะทราบว่าราคาก็จะถูก
อืม
นะครับ
ครับ
พอราคาถูกก็ทำให้ พี่น้องเกษตรกรจะขาดทุนเพราะต้นทุนโดยเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 5,000 บาทต่อไร่ในการทำนา แต่พอเวลาเราไปขายเนี่ยเราตีให้ผลผลิต800กิโลกรัมเนี่ยถ้ากิโล9บาท8 8 9 72ก็ประมาณ 7,200 บาทแล้วต้นทุนเราเอาไปแล้ว 5,000
ครับ
นะครับก็เหลือกำไรไม่มากเกิดปีไหนถ้าราคาข้าวตกลงเหลือ7บาทอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้พี่น้องเกษตรกร
อืม ครับ
มีปัญหาเรื่องขาดทุนแน่นอนเพราะนั้น
ครับแล้วอย่างนี้พอเรารณรงค์เราส่งเสริมไปแล้วเนี่ยฮะเกษตรกรในพื้นที่
ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ทั้งเราส่งเสริมแล้วก็ทำจุดเรียนรู้เพื่อเปรียบเทียบนะครับเกษตรกรให้ผลตอบรับเป็นอย่างดีปีนี้โครงการพืชหลากหลายเนี่ยเรามีพื้นที่เพียง
ครับ
ที่ให้พี่น้องเกษตรกรร่วมโครงการเนี่ย80 ไร่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเสนอมาเป็นเยอะแยะครับตั้ง 200-300 ไร่
อืมๆ ครับ
ทีนี้เกษตรกรที่เสนอมาเราก็รับเข้ามาอยู่ในร่วมโครงการเพื่อ
ครับ
หาเรื่อง เชื่อมโยงการตลาดให้เขานะครับแต่ตรงปัจจัยนี้เราก็ให้เฉพาะที่เรามีอยู่
อืม ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็โดย
คือเรามีการส่งเสริมในเรื่องของการสนับสนุนปัจจัยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็การตลาดล่ะครับ
ครับ ครับ การตลาดนี่เราก็จะเอาพ่อค้าที่อยู่ในชุมชนที่ อย่างเช่นเป็นสหกรณ์เนี่ยว่าตลาดมีคนรับซื้อแน่นอนนะครับอย่างเช่นถั่วเหลืองเนี่ย
ครับ
สมาคมพืชไร่นะครับก็จะมาร่วมชี้แจงให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรรับรองประกันได้ว่าตลาดเนี่ยมีรับซื้อแน่นอนนะครับ
อืม ครับผม
ถั่วเหลืองก็จะเป็นพืชอายุสั้นชนิดหนึ่งที่ เอามาปรับปรุงดินได้ด้วยนะครับปลูกเพื่อตัดวงจรของ
ครับผม
ศัตรูพืชได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นการ
ครับ
ส่งเสริมปลูกในนาได้ดีครับ
ครับผมท้ายสุดแล้วฮะให้ท่านได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมโดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่หน่อยแล้วกันครับ
ครับ
ที่เราจะรณรงค์งดการทำนาปรังแล้วก็หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยและทางสำนักงานเกษตรของเราเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมอย่างไรกันบ้าง
ในสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ฝากว่าการทำนาเนี่ย ถ้าเราทำเยอะเนี่ยจะผลผลิตออกมาเยอะก็ทำให้ราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรหันมาปลูกอายุสั้นนะครับพืชใช้น้ำน้อยที่ผมแต่ตอบแทนสูงเช่นถั่วเหลือง
ครับ
นะครับถั่วลิสงเนี่ยครับก็ พี่น้องเกษตรกรสนใจพืชชนิดไหนครับสามารถติดต่อ เจ้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอได้ทุกอำเภอใกล้บ้านนะครับตอนนี้เรามีเจ้าที่เกษตรตำบลหรือที่เรียกสั้นๆว่าเกษตรตำบลนะครับคือนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอครับผม
อา ครับ ครับผม ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากเลยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เขาร่วมมือกันนะฮะระหว่างหน่วยงานภาครัฐอย่างทางด้านของสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนเกษตรกรในพื้นที่ด้วยที่เขาร่วมมือร่วมใจกันที่จะงดเผาพื้นที่ทางการเกษตรนะครับเพราะว่าเนี่ยคือสาเหตุหลักๆของการเกิดปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่กันด้วยเราย้ำกันตลอดครับว่าปัญหาหมอกควันและไฟป่าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันงดได้นะฮะเพราะปัญหาเนี่ยหลักๆมาจากน้ำมือมนุษย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงรายการของเรานะครับในครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังประเด็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้ใหม่นะครับกับรายการชวนพี่น้องมองบ้านเมืองทางช่อง NBT 2 HD สำหรับวันนี้ผมพิพัฒน์ อรรถพุทธพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ